สวัสดีครับ ขอต้อนรับและก็นำพาพี่น้องทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศรายการรอยยิ้มเกษตรครับผมหนุ่มยศสุนทรนะครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องมาทางด้านบ้านโพนสิมตำบลหัวนาค่ำอำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ของเฮานะครับมาพบปะและก็เยี่ยมเยียนพี่น้องที่ได้ใส่อาชดิน3พลังบวกในการทำการเกษตรกัน ในพื้นที่บ้านโพนสิมของเฮานะครับ พี่น้องก็จะใส่อาชดินในการปลูกนาข้าวเฮ็ดนาข้าวนะครับเป็นนาปี และก็ส่วนใหญ่ก็สิเป็นข้าวเหนียวแล้วก็ได้ผลผลิตนี่เป็นที่น่าพอใจนะครับ มื้อนี้ทางยศสุนทรเดินทางมาพร้อมกับทางด้านอาจารย์หนหวยบุญไหว้ขั้นค่ายและกะอยู่ยากนะครับจะมันเพิ่นเป็นขี้กากหรือเป็นสังฆังกับบ่ฮู้ละนะครับเพิ่นอยู่บ่เป็นสุขครับพี่น้องแต่ละมื้อนี้ถ้าบ่ได้ออกเยี่ยมเยียนหาเกษตรกรนะครับเพิ่นก็สิบ่เป็นอันอยู่บ่เป็นอันกินอันนอนเพิ่นเด้นะครับคือใจนี่จดจ่ออยู่กับพี่น้องเกษตรกรว่าซั่นเถาะนะครับและก็มื้อนี้เป็นที่ประจักษ์ครับพี่น้องในพื้นที่ของอำเภอย่างตลาดของเฮาทั้งอำเภอและก็อำเภอใกล้เคียงพากันตื่นโตใส่อาชดินกันหลายเนื่องจากสาเหตุอีหยังยศสุนทรจะมาสัมภาษณ์คุณพ่อท่านหนึ่งซึ่งได้ใส่อาชดินแล้ว แต่ว่าที่ทางหลายๆท่านถามเข้ามายศสุนทรก็อยากจะบอกนะครับพี่น้องก็ถามว่าอาชดินของเขานี่คือจุดสำคัญคือจุดอีหยังนะครับ อาชดินของเฮานะครับที่ ผลิตขึ้นมาแล้วก็มาจัดจำหน่ายให้กับพี่น้องนี่นะครับก็คือด้วยวัตถุประสงค์ด้วยความต้องการนะครับตั้งใจอยากจะเห็นพี่น้องเกษตรกร ทั่วทั้งประเทศไทยของเฮานี่นะครับทำการเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์บ่ใส่สารอันตรายในการทำการเกษตรกันนะครับคือปลอดภัยว่าซั่นเถาะเนาะครับเนาะ ก็เลยได้มีอาชดินนี่ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งมีทั้งหมด3พลังนั่นก็คือ1พลังดิน2พลังหาก3แล้วก็คือพลังใบ ถ้าใส่เต็มสูตรนี่พี่น้องสามารถที่จะเอาไปเป็นตัวช่วยในการทำการเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์ได้นะครับพี่น้องที่ต้องการอยากเปลี่ยนแนวคิดหรือว่าต้องการอยากจะสร้างแรงบันดาลใจอะลองมาฟังคุณพ่อท่านนี้ที่ได้ใส่ไปก่อนแล้วก็แล้วกันเนาะครับเนาะแต่ว่าก่อนอื่นขอเชิญทางด้านอาจารย์หนหวยวุ่นวายขั้นค่ายและก็อยู่ยากทักทายพี่น้องทางบ้านเฮานะครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมหนหวยวุ่นวายคันค่ายอยู่ยาก นะครับเป็นผู้ที่เอาอาชาดินสามพลังบวก มาบุกเบิก นะครับแถวอำเภอย่างตลาดบ้านผม ให้เกษตรกรหลายหม่องหลายบอนเอาไปใส่ ในระยะเวลาปีเศษๆ นะครับพี่น้องแถวย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ของเฮา เอาไปใส่ตังมีความพึงพอใจ นะครับกับ ผลผลิตที่พี่น้อง นะครับได้เฮ็ดบ่ว่าสิเป็นเกี่ยวกับข้าว อ้อยมัน พืชไร่นาสวนพืชผักสวนครัวทุกชนิด บทสัมภาษณ์ นะครับ ของอาชดินเกิดที่อำเภอย่างตลาดหลายนะครับพี่น้องเกษตรกรใส่แล้วก็ภาคภูมิใจ นะครับและอนาคตทางหน้านะครับคือ อยากให้พี่น้องคือยังในห่างกันว่าต้องการอยากให้พี่น้อง ใส่ เฮ็ดเกษตรกรรมโดยใส่ชีวภาพ อนาคตทางหน้านี่แน่นอนแหละครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขตจังหวัดกาฬสินธุ์ของเฮา หันมาใส่ชีวภาพ นี่เป็น ที่ผมเอามาเทสทดสอบเป็นฤดูกาลที่2นะครับเริ่มแรกตั้งแต่400กระสอบ
ครับ
ณปัจจุบันนี้นะครับ เป็นหมื่นกว่ากระสอบแล้วนะครับที่พี่น้องชาวอำเภอย่างตลาดเอามาใส่ ในระยะแค่ปีเดียวเป็นหมื่นกว่ากระสอบ ปีที่2นะครับมันจะขึ้นเป็นจักเท่านี่คือความภาคภูมิใจที่ผมเอาไปให้พี่น้องใส่ และก็ตั้งเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่า ได้ดีเกินคาดมื้อนี้ นะครับมาพ่อกับคุณพ่อที่เพิ่นเอาไปใส่เกี่ยวกับข้าวน้ำซ้ำปลานะครับแถวอำเภอยางตลาด แล้วก็นายห่างเพิ่นก็มาเยี่ยมยามถามข่าวก็ให้นายห่างถามคุณพ่อเชิญครับ
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับนี่ครับ
คุณพ่อชื่อหยังน้อ
คือพ่อแสงจันทร์ครับ
คุณพ่อแสงจันทร์นามสกุล
แสงจันทร์อ่อนโพธา
ดอน
บ้านดอนบาก
โพธาบ้านดอนบาก
ครับ
อ๋ออยู่บ้านดอนบากบ่นี่
บ้านดอนบากครับ
อยู่บ้านดอนบากครับ
บ้านกะลินเคียง
ครับ
ครับผม
แต่ว่าขึ้นตำบลเดียวกันบ่นี่
บ่ครับผมตำบลศรีสุขครับ
ตำบลศรีสุข
ครับ
อำเภอ
อำเภอกันทรวิชัยครับ
กันทรวิชัยจังหวัด
มหาสารคามครับ
มหาสารคามมื้อนี้ยศสุนทรสัมภาษณ์อยู่ที่บ้านโพนสิม
ครับ
ตำบลหัวนาค่ำอำเภอยางตลาด
ครับ
ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์คุณพ่อคือได้มาฮอดพี่ครับนี่
ก็ผมก็ได้ใช้อันปุ๋ยอาชาดินน้ำหัวหน้าหนหวยนะครับเพิ่นเอาไป
คือทางด้านอาจารย์หวยเพิ่นเชิญมาบ่ครับ
ครับเพิ่นเชิญมา
ครับผม
โอ้ยศสุนทรบ่ฮู้นะครับก็เลยได้เกริ่นไปว่าเป็นบ้านโพนสิมจริงคุณพ่อคือเป็นคนกันทรวิชัยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับ
ครับผมคุณพ่อแสงจันทร์แม่นบ่
ครับครับ
อายุจักปีแล้วก็ครับพ่อ
อายุ61ปีครับ
60เท่าใดก็
61ครับ
61ปี
ครับ
ยังมีเรี่ยวมีแรง
ครับ
ครับ
ทำการเกษตรได้
ครับเฮ็ดได้ครับ
ครับคุณพ่อเฮ็ดอิหยังแหน่ครับแต่ก่อนซุมื้อนี้เฮ็ดอิหยังแหน่ปลูกอิหยังแหน่
เมื่อผมก็ เฮ็ดนาแหละครับทำนากับปลูกผักปลูกหยังกินนี่แหละครับ
เฮ็ด บัดนี้เอาอาชาดินไปใส่กับอิหยังบัดนี้
ไปใส่กับข้าวกับนานี่แหละ
กับข้าวกับนาเรานี่แม่นบ่เป็นนาจักไร่แล้วก็เฮ็ดปลูกข้าวอิหยัง
ครับ นา15ไร่ครับ
15ไร่โอ้บ่น้อยเดะเนาะบ้านเรานี่ถือว่าหลายอยู่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วก็เฮ็ดนาอิหยังบัดข้าวอิหยังบัด
เฮ็ดข้าวเจ้ากข15นี่10ไร่ครับ
ข้าวเจ้ากข15 15ไร่เอ๊ย 10ไร่
ครับ 10ไร่ครับ
อีก5ไร่ล่ะ
หาไร่เฮ็ดข้าวเหนียวครับ
เฮ็ดข้าวเหนียวแม่นบ่ครับ
ครับ
ผลผลิตแตกต่างจากฤดูกาลที่ผ่านมาบ่
โอ้แตกต่างหลายครับปีนี้
ฤดูกาลก่อนหน้านั้นคุณพ่อใช้อิหยังครับ
ก็ใส่ปุ๋ยเคมีเขาเจ้าล่ะครับ
ทั่วๆไป
ครับ
ราคาเป็นใดครับราคาประมาณเท่าใดตอนที่คุณพ่อซื้อตอนนั้น
โอ้ราคาสูงราคาแพง ตอนนั้นก็800กว่าบาทครับ
800กว่าบาท
ครับ
นะครับคุณพ่อก็ใช้แบบนี้มาซุปีซุปีซุฤดูกาลเลย
ใส่ ครับใส่ทุกปีครับ
ใช้มาแบบนี้จักปีแล้วครับพ่อ
โอ้ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดนาเลยล่ะครับแต่มีปุ๋ยเคมีมาเลยล่ะครับ
โอ้ ครับรู้สึกจั่งใดคือจั่งเริ่มท้อคือจั่งเริ่มเบื่อหน่ายคือจั่งคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงบัดทีนี้
มันก็ราคามันสูงหลายก็
อืม
ผมก็อยากเปลี่ยนแปลงว่าได้ยิน ยศสุนทรว่าปุ๋ยซุมนี้มันประหยัดแล้วก็ได้ผลดี
ครับผม
ได้ผลผลิตดีผมก็เลยอยากเปลี่ยนลองเบิ่งครับ
ก็คือเชื่อมั่นว่าทางยโสธรบ่มาตั๋วพี่ตั๋วน้องแท้
ครับบ่มาตั๋วดอกครับเพราะว่าได้เห็นแล้ว
ครับ เพราะว่า ได้เห็นแล้วว่าซั่นเถาะนะครับได้เห็นประจักษ์กับเจ้าของแล้ว
<laughs> ครับ ครับ
ปัญหาในฤดูกาลก่อนที่คุณพ่อบ่ได้ใช้อาชาดินนี่มันประสบปัญหาหลายบ่ครับพ่อ
โอ้หลายครับทั้งหยังทั้งเพลี้ยทั้งข้าว
ครับ
เป็นดอกข่าหยังส่วนซุแนวล่ะครับหลาย
โอ้ทั้งเพลี้ยทั้งข้าวเป็นดอกข่า
ครับ
ดอกข้าวเป็นดอกข่าที่ว่าข้าวมันลีบมันแห้งไป
มันรีบครับ
เป็นดอกขาวๆจั่งซี้แม่นบ่
ครับ
ก็คือเฮ็ดให้ผลผลิตนี่ได้บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจั่งซี้บ่ครับพ่อ
บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ
ปัญหาอยู่นาของเรานี่เดะครับพอเราเฮ็ดแบบ สมัยแต่ก่อนนี่นะครับ ดินมีปัญหาบ่ครับพ่อ
ดินก็บ่มีปัญหาครับดินก็ดีอยู่ครับ
อืม ครับ
แต่ว่าก็มีเป็นบางส่วนอยู่เป็นดินเหนียวอยู่
บางส่วนเป็นดินเหนียวคือกันครับ
ครับ
ระบาดนี้นะครับ คือจั่งสมัยแต่ก่อนนี่นะครับ ได้ข่าวว่าบ้านเรานี่นะครับ นอกจากจะเจอปัญหาพวกข้าวตายพายตายดอกข่าแล้วนะครับ ปัญหาที่เจอกันก็คือปัญหาพวกหนอนกอ เพลี้ยไฟ
ครับ
เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล
ครับแม่นครับ
ซึ่งระบาดในนาข้าวเป็นทั่วๆไปของเรานี่เจอบ่ครับพ่อ
เจอครับเจอทุกปีเลยครับ
เคยเจอมาตลอดเลยซุปีเลย
ครับ
ระบาดนี้เราได้ใช้พวกยาอันตรายไปฉีดพ่นฉีดหยังบ่
ฉีดอยู่ครับแต่ก่อน
รู้สึกว่าเฮ็ดยากบ่เอ้า
โอ้โหลำบากครับได้ลงทุนหลาย
ปิดหูปิดตาปิดปากปิดดัง
แต่ว่าได้จ้างเขาเจ้าล่ะครับ
ได้จ้างเขาย้านแม่นบ่พ่อ
ครับย่านครับ
แต่ถึงแม้ย้านถึงแม้จ้างคนอื่นแต่ว่าต้นทุนเราก็เป็นจั่งใด
โอ้สูงคือเก่าครับแพง
ก็สูงขึ้นคือเก่า
แพงเพิ่มทวีคูณขึ้นหลาย
มีแต่สิจมไปหน้า
ครับถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้ก็ต้องได้ใช้
ได้ใช้ได้เฮ็ดคือเก่าจำเป็น
ครับ
บาดนี้แต่เก่านี่หญ้านี่เป็นจั่งใดครับแต่เก่านี่ฤดูกาลก่อนก่อน
หญ้าก็หลายจนบ่ได้เข้าหั้นล่ะครับทุกปี
เห็นบอกว่าทางบ้านเรานี่นะครับบ่ได้เข้าเลยบ่มันหลายปานนั้นเลยบ่
บ่ได้ปีกายนี่ได้เข้า15สอบว่าไรนั่น
สอบ
หน้าแปลงหนึ่งแปลงที่ผม
ไร่ละสอบ
ครับ
ได้ทั้งเบิดนี่15ไร่คือ15สอบ
บ่อันที่ผมใส่ข้าวเจ้ามันเป็นหน้าสามแปลงเนาะ
ครับผม
แปลงนี้แบบว่า มัน เอาเฮาใส่บ่ล่ะหญ้าก็หลายเฮาใส่ปุ๋ยพวกปุ๋ยเคมีบ่ได้
ครับ ครับ
ได้เข้าแค่15สอบ
โอ้ ครับ
แปลงนั้น
แปลงนั้นว่าซั่นเถาะ
ครับ
ครับผม ก็รู้สึกว่ามันยุ่งยากแรงว่าซั่นเถาะ
โอ้ยุ่งยากแฮงครับจน
แล้วก็ต้นทุนนี่ก็เป็นจั่งใดครับ บานบ่พ่อ
บานหลาย
บานปลายบ่
ครับแฮงหลายแฮงทวีขึ้นหลาย
ระหว่างไปขายข้าวแล้วนี่นะครับ กับต้นทุนที่ลงไปนี่นะครับ เมื่อเอามาตุกันแล้วนี่กำไรเหลือหลายบ่ครับพ่อ
โอ้บ่เหลือดอกครับแต่ว่ามันได้เฮ็ดเพราะว่ามันเคยได้เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไปสิ
บ่เหลือ แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดไป
ต้องเฮ็ดไป
ถ้าเลือกได้พ่ออยากเลือกเฮ็ดแบบมีกำไรหรือเฮ็ดแบบพออยู่ตัว
โอ้ก็เฮ็ดมีกำไรล่ะครับ
มีกำไรเนาะเอาละบัดนี้พอได้ยินข่าวเรื่องของอาชดินปั๊บนะครับ
ครับ ครับ
คุณพ่อตัดสินใจเปิดใจเอาไปใช้ ใช้แบบใดบัดนี้เอา
ผมก็เอาไปหว่านรองพื้นนี่แหละครับก่อน
ครับผม
ตอนนั้นเอาไปจักถุงก็หัวหน้า
เอาไป
5 ถุงติ
หาถุงครับไปวานร่องพื้น
5 ถุง
ครับผมไปหว่านรองพื้นเลย
หว่านรองพื้น
ครับ
ถือไร่ละถุงเลยผมหว่าน
ไร่ละถุงเลยว่าซั่นเถาะ
ระยะถุงเฮ็ดตามคำแนะนำเลยตาม
เออ ครับ
step ที่ผมบอกว่า คือ ปุ๋ยชีวภาพอาชาดินนี่ มันจะ ลงไปอยู่ในดินแล้วมันจะใช้เวลาคือ2 ถึง 3 อาทิตย์มันจึงจะออกฤทธิ์เต็มร้อย
อืม
ครับผม
และมันจะมีส่วนผสมของจุลินทรีย์จุลินทรีย์จะไปย่อยสลายพวกใบไม้ใบไหลที่เฮาไถกบลงไปนี่ให้มันหมุนเร็ว
อืม
ครับ
ครับดินมันก็จะนวล
เออ
เวลาว่านเขาหากมันจะหากินได้ไกลเราก็เฮ็ดตาม step
คือตามเฮ็ดตามทุกอย่างเลย
นะครับ แม่นครับ
แล้วบัดทีนี้นะครับ ผลเป็นที่ประจักษ์เลยบ่ครับพ่อ
ครับดีครับเขามันสิ
เอาจั่งซี้ไป พอหว่านไปปั๊บแม่นบ่ครับ
ครับ
บัดนี้ต้นข้าวที่มันเริ่มซัดขึ้นนี่มันเป็นจั่งใดแหน่ครับพ่อลักษณะ
โอ้มันต้นใหญ่ครับต้นใหญ่ใบใหญ่แล้วก็แข็งดี
แข็ง
ต้นใหญ่ใบใหญ่แล้วก็แข็ง
แต่ว่าใบบ่กองเด้แต่ว่าเป็นใบใหญ่ๆต้นครับ
ใบใหญ่ๆแต่ว่าใบบ่กองใบกลาง
ครับใบกลาง
ใบกลาง
ใบแข็ง
แข็งซันจั่งซี้แม่นบ่
ใบแข็งดี ครับแม่นครับ
โอ้ ครับผม แล้วก็ปัญหาพวก พอต้นข้าวใหญ่ปุ๊บนี่นะครับ ปัญหาพวกที่ว่า หอยเชอรี่นี่เป็นจั่งใดครับพ่อ
บ่มีหอยหรอกครับผมใส่หน้าโคกจังซี่ครับ
ครับผม
หอยเชอรี่บ่มี
คือหน้าโคกนี่จะบ่ค่อยมีหอยเพราะว่าบ่มีน้ำขังถ้า
อ๋อจะบ่มีเป็น ปกติ
ครับผมทาหน้าคลองนี่เขาเจ้านี่เดี๋ยวมันจะมีหอยเชอรี่เพราะว่าหอยเชอรี่มันคือเกี่ยวเขาออกแล้ว
อืม ครับ อ๋อ
อืม
ก็ต้องเฮ็ดหน้าปัง
อา
อืม
นะครับหอยเชอรี่มันก็บ่ได้ตาย
ครับ โอ้ ครับ
นะครับอันนี้นี่มันหน้าปีหนึ่งจังได้เฮ็ด
ก็เลยมันบ่ได้
ครับ
ยากเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของหอยเชอรี่ปานใด
ครับ ครับบ่ได้ยากปัญหา
แมน
แต่ว่าก็
กับหอย
บ่ม่มหญ้าคือเก่าล่ะ เอ้า นะครับ ปีนี้ฤดูกาลนี้พอใช้อาทิตย์แล้วปัญหาหญ้านี่ดีขึ้นบ่ครับพ่อ
โอ้หญ้าคือบ่มีวะหัวหน้าปีนี้หญ้า
บ่มีหญ้าเลยบ่
ครับบ่มีหญ้าวะ
อ๋อแต่เก่าเห็นบอกว่าหญ้ามันสิแล่นแซงข้าวบ่แม่นติ
ครับโอ้ปีนี้ห้อยสูงกว่าเขาพุ่นแล้ว
สูงกว่าข้าวเลย
ครับ
ครับ
มันขึ้นมาแบบน่าเกลียดเลยว่าซั่นเถาะ
โอ้ขึ้นมาจนบ่อยากไปเบิ่งหน้าพุ่นละ
แต่ฤดู ครับ แต่ฤดูกาลนี้นี่ปรากฏว่าหญ้าเป็นใดก่อครับพ่อ
เดี๋ยวนี้บ่มีหญ้าวะครับ
หญ้าบ่มีเลยบ่พ่อ
หญ้าบ่มีเลยครับจนบ่ได้ฉีดยาทุกปีได้ฉีดปีนี้บ่ได้ฉีดเลย
หรือมันมีอยู่แต่มันน้อย บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลย
ครับ
บ่ได้ไปปิดหูปิดตาปิดปากปิดดังฉีดยาฆ่าหญ้าอีกเลย
บ่ครับ
ครับ
บ่ครับ
แล้วก็บ่ได้ไปจ่ายเงินเพิ่มพร้อม
นี่
บ่ครับ
โอ้ อีหลีบ่ครับพ่อนี่
โอ้ทั้งสองหน้าเลยเหรอครับบ่ได้ฉีดเลย
ฮ้วย แล้วบาดนี้มันบ่มีหญ้าขึ้น ข้าวมันสิบ่งามสำราบอยู่ติ
เขามันก็งามแหละครับงามสำหรับ
งามเสมอหรือว่างามกะล่องกะแหล่งหรือว่าจั่งใด
มันก็อันนึงมันเอาหน้าดินออกเนาะครับเนาะ
ครับผม
มันก็เป็นงามเป็นจุดเป็นหม่องนี่ล่ะแต่ว่ามันก็งามมันหมากมันดี
โอ้ครับ หมากมันดีบาดนี้พอมันก็เติบโตแข็งแรงขึ้นไปจนฮอดว่าได้หมากเลย
ครับ ครับ
แต่ระหว่างก่อนสิจะได้หมากนี่นะครับ พวกปัญหา อิหยังก็ต้นเน่า ต้นเน่า พวกหนอนกอเพลี้ยไฟ เพลี้ยกระดูกสีน้ำตาลสิมีบ่ครับพ่อ
บ่ครับบ่มีเลยปีนี้บ่มีครับ
โรคใบขาวจั่งซี้
ใบขาวก็บ่มี
ก็บ่มีเลย
ครับ
แล้วก็จนกระทั่งว่าส่งไปหาหมาก
ครับ
พอไปส่งหาหมาก หมากเป็นจั่งใดครับพ่อ
โอ้หมากคนจะว่าห้วยเขาพญาแสงคือเดี๋ยวบางคือขี้หลายๆขึ้นใหม่ๆบัดนี้คือยังหมากหลายแต่นั้นคนว่า
เออ คือจั่งหมากหลายกว่าหมู่แท้
คนไกลมากครับ
โอ
แต่ว่าห้วยหมากมันมาแต่ไสล่ะบ่ตะกี้มันคือขี้หลายแต่ว่านั่นนะคนว่า
้ แต่เก่านี่ทางคุณพ่อแสงจันทร์ก็บ่กล้าไปเบิ่งไร่เบิ่งนาเจ้าของญ้อนว่าข้าวมันบ่งาม
ครับ
บาดซุมื้อนี้ลงเบิ่งดีบ่บาดทีนี้
โอ้ไปซุมื้อแหละครับ
ไปแล้วรู้สึกจั่งใดในหัวใจของเราเวลาเห็นต้นข้าว
ดีใจแหละครับผมจนว่าโอ้มันปุ๋ยเขาเจ้ามันดีอีหลีบ่นี่ว่าผมว่า
ครับผม
คนก็ว่ามันสิไข่ของเขาเจ้าอยู่ติล่ะคือยังหมากคือยังหลายแท้ซั่นต้นน้อยๆก็ยังมีหมากอยู่ว่าซั่นว่าห้มากนี่หลาย
<laughs> โอ
ครับบานี้ไอ้หน้าที่พ่อเกตไหมนี่พ่อได้ลงไปสามได้ลงไปเหยียบดินเบิ่งบ่
บ่ แต่ว่าลมดีโพด
ลมแม่นบ่ครับ
แม่น
มีความรู้สึกว่าลม
ลม
อา
บาดนี่คือตามปกติที่พ่อบอกว่าบ่มีหญ้าก็คือขั้นตอนที่ผมแนะนำไปเนาะ
ครับ
นะครับมันจะไปย่อยสลายหญ้าเส้นใหญ่ๆมันก็เปื่อยหอดย่ำเข้าขึ้นมาก็คือว่า พอดินมันนวลแล้วหญ้าก็ยังตายเพราะว่าจุลินทรีย์ไปย่อยสลายหญ้า
ครับ
แล้วบาดนี่ถ้าตามปกติแล้ว ได้ถ้าบ่มีน้ำมันจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งมีชีวิตพ่อเห็นอหยังบ่อยู่ในเดินหมองที่ว่านปุ๋ยลงไปมีหยังบ่
โอ้ยมีแต่ขี้ไข่น้ำมีแต่หยังไปซั่นแล้วขึ้นหลายเป็นฟองเป็นนั่นขึ้น
จังขี้ไก่เดียนนี่มีบ่
ขี้กระเดียนห้อยน้ำท่วมอยู่บ้านเห็นแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าน้ำคูแท้มันหลายดอกขี้กระเดียน
บ่ตอนว่านที่แรกตอนเป็น ว่านเขาตอนน้ำบ่ทันได้มา
แต่น้ำหันมา
ครับ
ว่านี่
อย่าถามไปไกลหลายอาจารย์เอา
บ่ได้ลงเบิ่งไว้
เอาครับก็คือ
มันเข้าหลายเนาะมันก็เหลียวบ่เห็นดอกเพราะ
ครับ
เอาเป็นว่าก็คือสิมีแหละเนาะอะนะครับง่ายๆเลยแต่บัดที่นี่พวกปูปลาหน้าน้ำนี่เป็นจั่งใดครับ
ว่า ครับ ปูปลาหน้าน้ำก็อยู่อุดมสมบูรณ์ดีอยู่ครับหลายอยู่ครับ
อุดมสมบูรณ์ดีนะครับเนาะบัดที่นี่พอมาถึงเวลาเก็บเกี่ยวบัดที่นี่เอาเป็นจั่งใดแหน่บัดนี้เก็บเกี่ยว
ปีนี้เนาะปีกายได้15ถุงปีนี้ได้70กว่าถุงว่ะ
โอ้
อิหยังเกาะครับ
หน้าแปลงนั้น
70
ปีกายนี่ได้15ถุง
ม องที่พ่อว่า3แปลงกันบ่
แปลงเดียวนี่ครับแปลงที่ผมลอกหน้าดินออกแล้วนี่
จักไร่นี่จักไร่นี่
อันนี้4 ไร่ครับ
4ไร่ได้70กว่าถุง
ครับ ครับนี่คือ
จากแต่เก่านี่ยังบ่ลอกหน้าดินเลย
ถุง บ่ครับ
ได้แค่15ถุง
ได้แค่15ถุง
บัดนี้ขนาดว่าลอกหน้าดินไปแล้ว
ครับ
คือสารอาหารที่อยู่หน้าดินนี่ไปเบิดแล้ว
ไปเบิดแล้วครับ
คุณพ่อมาได้ถึง70กว่าถุงเลย
จังว่าผมก็แปลกคือกันคนก็ว่าอยู่มันมาจังไดเขามาแต่ไสเขาเจ้าก็ว่าอยู่
โอ้ยพ่อ อันนี้บ่ได้ตั๋วสุนทรบ่นี่
บ่ครับไปเบิ่งก็ได้อยู่เฮียนผมนี่ตั้งมันบ่ทันขายอยู่เลยนี่
ปาด
ป๊าด
ใส่กระสอบไว้หั่น
มันก็ที่นามันก็แปลงท่อเก่ามันคือสิขึ้นหลายแท้มันบ่มันขึ้น2เท่าเดะนี่
ครับทอเก่า โอ้มันขึ้นหลายอยู่ปีนี้ขึ้นหลายอยู่
15 2เท่ากับ30เนาะ
แต่ว่ามันเห็นแรงจักน้อยเท่าล่ะปีกาย
3 เท่าก็ 45 4เท่าก็60ประมาณ5เท่า
ครับ
มันได้ผลผลิตหลายขึ้นถึง5เท่า
แต่ว่ามันผมก็ว่าคือกันอยู่
โอ
หมู่เขาเจ้าคิดเลยแต่กายไปขายมาโอ้เขาเพิ่นเสียงมันขี้ลายแท้ปีนี้เขาเจ้าว่า
้ ครับผม
ผมก็เลยว่าโอ้ยถ้าเบิ่งเขาเจ้าหัวหน้าหัวเพิ่นว่าบัดขึ้นหนองจังเบิ่งของกัน
เออ
ผมก็ว่าจังซี่ว่า
ครับ
อันนี้
ผมว่ามันสิเป็นศัพท์แบบว่าให้เขาเจ้าว่าไปโลด
เออ
ครับผม
คือยังเขาลงปลานี่ล่ะ
เออ
ว่านแหลงไปยะสะว่าเจากของได้ปลาของไง
เออ
ครับ
แต่ว่าบัดสิมีเฮียนี่จังเบิ่งของกัน
เออ
ก็คือว่ามองเก็บเกี่ยวนี่จังเบิ่ง
นี่ล่ะผม
โอ
ว่าผู้ใดสิเป็น้ไผบอกพญาแสงวางสั่น
ก็ถือเอาสูตรนั่นล่ะ
บัดนี้พอว่าเก็บของเมื่อบ้านปุ๊บนี่ปรากฏว่าเฮานี่ชนะบ่ครับ
ไว้เตรียมของกันยันแล้วกันวางสิครับ
โอ้ย
มันเหลียของไปแล้ว
ผมว่ามัน ได้เกินคาดแล้วผมว่า
เอาครับเอาละที่นี่นะครับคุณพ่อรู้สึกว่ามันลดต้นทุนไปได้หลายบ่ครับพ่อ
โอ้ลดหลายอยู่ครับ
จากแต่เก่านี่ลงทุนไปหลายปานใดซุมื้อนี้
แต่เก่านี่หน้า15 ไร่เนาะมันก็ใส่ไปลงทุนเป็นบักพุ่นแล้วหมื่นแต่20,000พุ่นแล้ว
บัดนี้เหลือเท่าใดบัดนี้
วันนี้ประมาณ 6-7 พันนี่แหละครับ
6-7 พัน
ครับ
สามารถที่จะแปลงทุนเป็นกำไรได้ทันทีเลย
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ปัดซื้อแนวไปใส่แล้ว
ครับ
โอ้แล้วบัดนี้ผลผลิตก็แตกต่าง
บาทนี้นี่ ครับ คือคุณพ่อแสงนะครับหน้าอยู่ใกล้บ้านเฒ่าขุดสาพร้อมพืชผักสวนครัวทุกอย่างนี่คือใส่อาชาดินเบิด
ใส่อาชาดินเบิดครับ
เบิดเลยเนาะ
แมนครับ
ครับผม
นั่นแหละค่อยว่าหมักทั่วว่ามันกรอบดี
เออ
ผู้ใดก็กินว่ามันหวานมันกรอบ
ครับผม
ครับ
คุณพ่ออยากจะเชิญชวนพี่น้องทางบ้านเราว่าจั่งใดแหน่ครับ
ก็อยากให้พี่น้องหันมาใส่ปุ๋ยอาชาดินคือผมนี่แหละครับเพราะว่ามันได้ผลดีอยู่
อืม
ของผลดีดีอยู่เพราะว่าเฮ็ดมานี่ จางซ่อมๆเบิ่งเลยว่ามันได้ผลดีอยากให้มาใส่นำกันเบิดทุกคน
เยี่ยม
อยากได้ผลผลิตดีก็คือมาใส่นำผมนี่แหละ
อยากลดต้นทุนก็มาใส่นำกัน
ลองมึง อยากลดต้นทุนก็มาใส่นำกันกับผมนี่แหละ
อยากได้ผลิตมาใส่นำกัน
ครับ
อยากจะเฮ็ดข้าวเกษตรอินทรีย์
ครับ
บ่ต้องสารพิษสารอันตราย
ครับ
ก็ให้มาใส่นำกัน
ครับ
แม่นบ่ครับพ่อ
ครับแม่นครับ
มีความสุขบ่ครับพ่อ
โอ้มีความสุขหลายครับ
ภูมิใจบ่
ภูมิใจครับ
ถ้าอาชดินนะครับ พี่น้องเปิดใจเอาไปใส่ทั่วประเทศแล้วได้ผลผลิตคือพ่อนี่พ่อคิดว่าประเทศเราสิรวยขึ้นบ่
โอ้ย ช่วยทั้งเจริญทั้งมี
เศรษฐกิจคือสิดีขึ้นหลาย
เงินมีทองดีแหละครับเศรษฐกิจดีครับ
นะครับเนาะ
ผมอยากให้ใช้ทุกคนอยู่เพราะว่ามันดีอยู่อีหลีนั่นล่ะ
ครับผม เอาละบัดนี้นะครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆกันแล้วกันนะครับพี่น้องที่ฟังรายการอยู่ทางบ้านเด้ออยากจะได้อาชดินสามพลังบวกที่เป็นของแท้เอาไปใส่นะครับพี่น้องกำลังหาตัวซอยกำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะคือเบื่อหน่ายแบบการเกษตรแบบเก่าๆเดิมๆที่มันบ่ไปบ่มานะครับพี่น้องอ่ะลองเปิดใจใส่อาชดินของเฮาเบิ่งกันแล้วกันนะครับ
ครับ
นอกจากจะราคาเพียงแค่400กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วผลผลิตก็คือสิได้จังซี่พี่น้องสิได้ยิ้มหวานๆยิ้มงามๆนะครับหันไปผัวเมียสิบ่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้าต้องการอยากจะได้ของแท้เชิญติดต่อทางอาจารย์หนหวยวุ่นวายคันคายอยู่ยากในพื้นที่ของอำเภอยางตลาดและอำเภอใกล้เคียงจังหวัดกาฬสินธุ์ของเฮาเชิญครับ
กับพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นะครับหลายหมองหลายบอนนะครับอ่อนซ่อนนะครับผมผู้เป็นผู้นำมานะครับมาบุกเบิกที่จังหวัดกาฬสินธุ์ไปหมองใดมีแต่รอยยิ้ม ไปหมองใดมีแต่ความอิ่มเอิบใจนะครับที่พี่น้องได้ใส่ชีวภาพ ผลผลิตมันได้หลายอีหลี ผลผลิตได้เกินคาด นะครับสนใจอยากจะได้อาชาดินหรือพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับพืชทุกชนิดบ่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวพืชไร่นาสวนยางพาราตอนนี้นะครับ สบายเลยนะครับตะกี้นี่ผมเคยยากเกี่ยวกับยางพาราณปัจจุบันนี้ยางพาราไปแก้ปัญหาแล้วพี่น้องเกษตรกรยิ้มล่าเลยนะครับ 080 010 9374 080 010 9374 ทุกคำถามมีคำตอบสำหรับผมหนหวยเหมือนไหวครับ
เราพี่น้องได้ของแท้แน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องต้องการอยากจะสอบถามทางคุณพ่อแสงจันทร์เพิ่นโดยการโทรศัพท์เข้ามาถามก็ดีนะครับก็เชิญได้นะพ่อเนาะ
ครับ
เบอร์ใดครับพ่อ
เบอร์จำไม่ได้เนาะบัด
ได้เตรียมเบอร์ไว้บ่นี่ พ่อยังคุณไว้คือบ่เตรียมไว้ที่แรกนะ
ครับ ครับบ่ได้เตรียมไว้เอาเป็นว่าโทรถามผมก็ได้
ต่อไป
เออ
นะครับแต่ว่าครับจะได้เตรียมไว้เอา
ต่อไปเตรียมไว้เด้อบัดนี้เด้อ ตลอดเลย <laughs> ได้หายกันข้างรายการเนี่ยบัดนี้นี่
<laughs> ครับนี่บ่เป็นหยังนะครับอ่อนซ่อนนะครับพี่น้อง
ครับ
จนลืม
เพราะว่าถ้าบ่มีเบอร์โทรศัพท์นี่พี่น้องเพิ่นสิว่าเฮามาเมกมาตั๋วกันบ่แม่นนะครับ
ครับ
รายการของเฮานี่ต้องเอาเบอร์โทรศัพท์ใส่ไปนำ
ใส่ไปน้ำเพราะว่าเพิ่น
เพื่อพี่น้องทั่วประเทศฟังแล้วนี่สิโทรหาโตจริงเลย
แล้วอยู่เคียงมีอะไร
แมนมันจะได้ขั้นตอนว่า
เอาบ่เอาอยู่เคียงบ่
แนวเฮาบ่ได้มาหาตัวพี่ตัวน้องเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เอาอยู่เคียงหัวหน้านะ
เอา
อยู่เคียงอยู่พุ่นเอาบ่ไปหยัง
ครับผมเดี๋ยวเคสหน้าเตรียมตัวใหม่เด้ออย่าให้พลาดอีกเด้อบายเด้อถือให้เด้อบาดนี้ <laughs> อ้าวพี่น้องถ้าบ่บอกเบอร์ทางคุณพ่อแสงจันทร์นี่มันสินอนบ่หลับนะครับว่าหันนี่ได้ให้พ่อใหญ่หนหวยไปแล้วนะครับแต่ว่าบาทที่นี่ทางคุณพ่อเพิ่นก็ได้จดเอาเบอร์มาแล้วนะครับบ่เป็นหยังนะครับขออนุญาตแก้ตัวบอกเบอร์โทรศัพท์ของทางคุณพ่อแสงจันทร์เพิ่มเติมนะครับเนาะเบอร์โทรเบอร์หยังครับคุณพ่อครับ
เตรียมตัวใหม่ครับ ครับ
เบอร์โทร 0877719429
อันนี้คือเบอร์โทรของพ่อแสงจันทร์เนาะ
ครับ
ครับ
ครับผมยศสุนทรทวนให้ครับ
ครับ
087 771 9429 087 771 9429นี่คือเบอร์โทรศัพท์ของทางคุณพ่อแสงจันทร์นะครับเอาละขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับเด้อสุขภาพร่างกายัแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนอายุมั่นขวัญยืนและก็เป็นเกษตรกรตัวอย่างที่เฮ็ดเกษตรอินทรีย์ในนาข้าวให้กับพี่น้องทางบ้านเฮาแล้วก็บอกบุญต่อๆกันไปแล้วก็เป็นที่พึ่งด้านการเกษตรของพี่น้องในโซนทางพุ่นเด้อพ่อเด้อ
คร บ ครับ
เป็นผู้ริเริ่มตลอดไปนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีคร
คร
สวัสัดี
บ
ับ
ครับ